อย่างพระนางพิมพากับพระพุทธเจ้านั่นละมาตั้งกับตั้งการปรารถนาเป็นพุทธภูมิเป็นศาสดาเอกของโลกพระนางพิมพาก็เป็นเงาเทียมตัวมาตลอดจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายที่นี่จะพูดถึงวาระสุดท้ายให้ฟังนะวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้ากับพระนางพิมพานะ ที่นี่วาระนี้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วตรัสรู้แล้วนะพอตรัสรู้แล้ว พระพระเจ้าสุโธทนะ ทรงอาราธนานิมนต์พระองค์ไปเสวยพระกยาหารในพระราชวังพระเจ้าสุโธทนะพอเสวยอาหารแล้ววัน ถวายอาหารพระนั้นพระสองหมื่นองค์ พอฉันเสร็จแล้วเท่านั้นแหละนะ พระพุทธเจ้า แล้วพระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยทรงพรรณนาบุญสนาคุณของพระนางพิมพา พรรณนาคุณว่าเท่าที่อยู่นี้เราก็ยังไม่เคยเห็นลูกคนใดจะเหมือนพิมพาเท่าที่ผ่านมานี้ดีแสนดี คือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเนี่ยเสด็จออกทรงผนวชพระนางพิมพาไม่มีคำว่าทรยศ อดสูแบบไหนเลยมีแต่ความจงรักภักดี ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าคือที่สถานราชกุมารเสด็จออกไปอยู่ในทางทิศใดแดนใดไปทำทุกขกิริยาและรับความลำบากโลนพระนางพิมพาจะก้มเศียรไปทางโน้นกราบไหว้ตลอดแล้วถึงจะถึงจะหลับนอนได้ ถ้าทราบ ว่าศีรษะราชกุมารคือพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ประทับอยู่ที่ทิศใดดีใดพระนางพิมพาจะก้มเศียรไปกราบซะก่อนกราบซะก่อนทุกระยะที่จะบรรทมคือนอน นี่ก็ถึงขนาดนี้แล้วเวลานี้ก็ สมควร ที่พระองค์จะไปโปรดพระนางพิมพาบ้าง เวลานี้พระนางพิมพารออยู่แล้วที่ตำหนัก พระองค์ก็รับสั่งนี่ฟังนั่นนี่นะเนี่ยวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้ารับสั่งพระสาวกนะ บรรดาสาวกบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายสองหมื่นองค์นั้นให้กลับกันหมด ที่ไปฉันในพระราชวังของพระเจ้าสุโธทนะสั่งให้กลับกันหมด ให้เหลือไว้เฉพาะพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานี่พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกข้างขวาพระโมคคัลลาเป็นอัครสาวกข้างซ้ายให้ไปเพียงสองพระเสียงขององค์นี้เท่านั้น ทีนี้เวลาจะไปก็กำชับนะฟังทีนะ นี่เราจะไปเยี่ยมพิมพานะ กำชับพระสาวกทั้งสอง ว่า เวลาเราเข้าไปถึง พระตำหนักของพระนางพิมพา แล้ว เวลาพระนางพิมพามาเกี่ยวข้องกับเรา จะทำแบบใดจะมาผูกมาพันมากอดมารักเราประการใดก็ตามนะ ให้ทำตัววางเฉยไว้หมดเลย ประหนึ่งว่าเรียกว่าหูหนวกตาบอด ไม่ดูไม่เห็นไม่ฟังเหมือนอย่างนั้นล่ะพระนางจะทำยังไงกับเรา ให้ให้ปล่อยให้หมด อย่าอย่าไปคัดค้านต้านทานอย่าไปเตือนคำใดทั้งนั้นเวลานี้พระนางพิมพานั้นมีวาสนาบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเข้าใจไหม พร้อมแล้วที่จะพ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้นในวาระสุดท้ายซึ่งนางเนี่ย กำลังซึ่งมีกิเลสและเป็นความผูกพันกันมาตั้งกับตั้งกันกับเราถาคตพึ่งเป็นพึ่งตายกันมา นานขนาดไหนคราวนี้พระนางจะแสดงยังไงก็ตามคือว่าแสดงให้เต็มหัวใจว่างั้นเถอะนะอย่าไปอย่าไปยุ่งอย่าไปเตือนคำใดทั้งนั้นให้อยู่แบบหูหนวกตาบอดเฉยเลย นี่พอทางนี้เข้าไปทูลว่า พระลูกเจ้าส่วนมากเรียกแต่พระลูกเจ้าไม่เรียกพระพุทธเจ้านะเรียกพระพระลูกเจ้าจนติดปากนะ พอทราบว่าเวลานี้พระลูกเจ้าเสด็จมาแล้วประทับอยู่ที่หน้าพระตำหนัก ที่รับแขกพอทราบนั้นก็ปีมาเลย พอปีเข้ามาถึงปั๊บกอดพันพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยสมไหมกับที่พระพุทธเจ้ารับสั่งพระสาวกไว้นะ มาก็กอดพันไม่ได้ว่าพระพุทธนี่เป็นพระพุทธเจ้านี่ว่าเป็นนะคือว่าคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันเท่านั้นฝังอยู่ในหัวใจอย่างลึกลับ พอมามองเห็นกันนี้พันเลยพระพุทธเจ้าก็เฉยเลยเชียวเฉยนิ่ง นะพระนางจะทำอะไรก็เฉยพระอาคาสาวกข้างซ้ายข้างขวาต่างคนต่างเฉยปล่อยตามเรื่องจนกระทั่งถึงพระองค์เล็งญาณอยู่ตลอดนี่อืมพระนางจะทำอะไรในเวลานั้นพระองค์ทรงเล็งญาณดูหัวใจของพระนางตลอดทีนี้แล้วพอได้โอกาสแล้วพระองค์ก็ค่อยแยบธรรมะเข้าไปค่อยแยบธรรมะเข้าไปทั้งนั้นกอดพันอยู่ตลอด พอมาแนะเข้าไปนัดแนะเข้าไปสอนเข้าไปค่อยได้สติสตังแล้วค่อยถอยห่างออกไปนั่นเห็นไหมล่ะ นี่พระองค์กับทั้งสองปฏิบัติต่อกันเองไม่มีใครไปยุ่งเลยอืมพระเจ้าสุโธทนะก็ประทับอยู่อย่างนั้นเหมือนไม่เห็นนี่พระราชบิดาของพระพุทธเจ้า ทรงทรงประทับนิ่งพระสารีบุตรโมคคัลลาก็นิ่งต่างคนต่างนิ่งให้ทั้งสองพระองค์ปฏิบัติต่อกันในเวลานั้นตามที่รับสั่งไว้ว่าพระนางจะมาทำอะไรกับเราอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้อง คือว่าเวลานี้พระนางมีอุปนิสัยเต็มที่แล้วที่จะหลุดพ้นแล้วหากว่าไปเตือนคำใดคำหนึ่งพระนางจะเสียภาษาของเราเรียกว่าเสียใจ แล้วจะสลบไปในเวลานั้นดีไม่ดีตาย แล้วมรรคผลนิพพานที่มุ่งมาตั้งกับร่างการสร้างบารมีมาสักเท่าไหร่แล้วจะมาคว้ามเอาตนที่ถูกห้ามนี่เข้าใจไหมเพราะงั้นถึงให้ให้นิ่งให้หมด นิ่งเมื่อพระ พระนางมามาทำกับพระพุทธเจ้าด้วยความผูกพันในฐานะที่เป็นพึ่งเป็นพึ่งตายกันมากี่กับกี่กันในเวลานั้นแล้วพระองค์ทรงแนะนั่นทำนั่นทำนี้พระนางก็ถอยห่างถอยห่างแล้วก็อธิบายอดีตการให้ฟัง เรื่องที่นำเป็นบารมีมาเดียวกันพระนางก็ได้สติที่ถอยห่างถอยห่างเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาแล้วสำเร็จขึ้นเรื่อยๆนี่เขาขอสรุปนะจนกระทั่งพระนางได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา นี่เป็นวาระสุดท้ายสมเหตุสมผลนี่ละอำนาจแห่งความผูกพันซึ่งกันและกันด้วยความจงรักภักดีไม่มีแง่มีงอนไม่มีลักลงขมในไม่มีแบกจิตแบกใจไปสู่อันตรายทั้งหลายแล้วความพัวพันของกันเป็นมาเองอย่างนี้ล่ะอย่างพระนางกับพระพุทธเจ้าเป็นมาเองอย่างนี้ล่ะเห็นไหมล่ะ นี่แหละอำนาจแห่งบุญ ใครไปบอกทำไมเป็นได้พระองค์ทรงรู้หมดพระนางกับพระองค์มีความเกี่ยวพันกันมาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจึงสั่งให้หมดอย่าให้ใครมาเป็นอุปสรรคต่อพระนางเวลานั้นพระนางจะทำอะไรกับเราให้ปล่อยเต็มที่เลยพระนางก็ทำเต็มที่ท่านนั้นก็หูหนวกตาบอดไปหมดแล้วก็ไม่มีใครเป็นอุปสรรคไม่มีใครคัดค้านต้านทานพระองค์ทั้งทั้งสองพระองค์ก็แนะนำกันเองพอแนะนำกันเองพระนางได้สติสตังแล้วก็ถอยห่างไปเรื่องพระเพียบเรียบร้อยนั่นเห็นไหมล่ะใครบอกเป็นเองนะอืม